สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่วงสาระน่ารู้กับคุณหมอพลอยใสค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้พลอยก็ได้นำสาระน่ารู้ดีๆมาฝากทุกคนอีกเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกๆคนคะ มีใครรู้บ้างไหมคะว่าเจ้าตัวกระเทียมหัวเล็กๆเนี่ยเขามีคุณสมบัติอะไรบ้าง ถ้าใครพอจะรู้แล้วเนี่ยก็มาช่วยแชร์กันด้านนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้หรืออยากจะมีความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็มาฟังกันเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะพลอยได้นำสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับเจ้าตัวกระเทียมมาฝากทุกคนกันค่ะ เจ้าตัวกระเทียมนะคะ เขาเป็นไม้ล้มลุกที่มีกลิ่นแรงค่ะ แล้วก็มีหัวอยู่ใต้ดิน เจ้าตัวหัวใต้ดินเนี่ยเขาก็จะมีกีบเล็กๆนะคะหนึ่งหัวเนี่ยก็จะมีกีบอยู่ประมาณ หกถึงสิบห้า กีบค่ะ แล้วก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตอนใต้ของทวีปยุโรปไปจนถึงทางตอนกลางของทวีปเอเชียเลยล่ะค่ะและในกีบกระเทียมสดนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยที่ประกอบไปด้วยสารกำมะถันหลายชนิดเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะลิซีน อะลิอิน อะโจอีน แล้วก็สารอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีทั้งโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุและกรดอะมิโนจำเป็นอีกด้วยค่ะสำหรับคุณสมบัติของเจ้ากระเทียมนะคะ มีการพบข้อมูลที่ ดับเบิลยู เอช โอ Monogram on Selected Medicinal Plant โดยได้ทำการรวบรวมข้อมูลจากการศึกษาวิจัยในคน และได้ทำการสรุปไว้ว่า กระเทียมหรือผลิตภัณฑ์จากกระเทียมนะคะ มีฤทธิ์ลดการจับตัวของเกล็ดเลือด และยังช่วยเพิ่มความสามารถในการสลายไฟบริน มีฤทธิ์ลดไขมันในเลือดและความดันโลหิตค่ะ อีกทั้งนะคะยังช่วยลดการเกิดออกซิเดชันของไลโปโปรตีนจึงสามารถช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือด ด้วยสาเหตุนี้นี่แหละค่ะ เขาเลยได้นำเจ้าตัวกระเทียมเนี่ยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพื่อช่วยบรรเทาภาวะไขมันในเลือดสูง ป้องกันโรคหลอดเลือดแดงแข็งตัว และก็ช่วยลดระดับความดันในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูงได้ด้วยค่ะและในบทความสุขภาพจากคณะเภสัชศาสตร์ของทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็ยังได้ระบุอีกนะคะว่าในสารสำคัญจากกระเทียมอย่างอะโจอีนและอะลิซีนเนี่ยสามารถที่จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ค่ะ โดยในบทความนี้นะคะเป็นการรวบรวมนำเอางานวิจัยเกี่ยวกับเจ้าตัวกระเทียม ในเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอลถึง
Okay.
ยี่สิบสอง งานวิจัย และงานวิจัยเกี่ยวกับกระเทียมในเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอลชนิด แอล ดี แอล ถึง สิบเจ็ด งานวิจัยและงานวิจัยของกระเทียมนะคะ ในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือด สี่ งานวิจัยค่ะ และงานวิจัยเกี่ยวกับกระเทียมนะคะ ในเรื่องของการลดระดับความดันโลหิต ขณะที่หัวใจบีบตัว เก้า งานวิจัย และงานวิจัยเกี่ยวกับกระเทียมค่ะ ในเรื่องของการลดระดับความดันโลหิต ในขณะที่หัวใจคลายตัวอีก สิบ งานวิจัยนะคะ และก็ได้ทำการสรุปไว้ว่าเจ้าตัวกระเทียมเนี่ยสามารถที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลรวม คอเลสเตอรอลชนิด แอล ดี แอล และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยในต่างประเทศนะคะ ที่ภาควิชาโภชศาสตร์และการจัดการอาหารของทางมหาวิทยาลัยสตรีอีฮาวานที่ประเทศเกาหลีค่ะ เขาได้ทำการศึกษา การบริโภคผงกระเทียมในการลดปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งการศึกษานี้นะคะจะเป็นการวิเคราะห์โดยอภิมานของการทดลองทางคลินิกที่มีกลุ่มควบคุมแบบสุ่มค่ะ สามารถที่จะช่วยป้องกันภาวะเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะงานวิจัยนี้นะคะยังไปสอดคล้องกับงานวิจัยของสถาบันพิษวิทยาของทางมหาวิทยาลัยชานดังที่ประเทศจีนค่ะ
Okay.
โดยการศึกษานะคะยังพบอีกว่าทั้งกระเทียมสดและกระเทียมผงเนี่ยสามารถที่จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้ ส่วนสารสกัดกระเทียมนะคะ จะให้ผลในการลดคอเลสเตอรอลรวมในเลือดได้มากกว่ากระเทียมสดและกระเทียมผงค่ะ ในขณะที่น้ำมันกระเทียมนะคะ สามารถที่จะช่วยลดค่าไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้มากกว่ากระเทียมสดและกระเทียมผงค่ะ คุณสมบัติต่อมาของเจ้าตัวกระเทียมที่เรายังพบข้อมูลนะคะ ข้อมูลนี้เนี่ยมาจากบทความสุขภาพจากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ โดยได้ระบุไว้ว่ากระเทียมเนี่ยมีส่วนช่วยในการเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย โดยในบทความนี้นะคะได้กล่าวถึงงานวิจัยของลีดที่มีการตีพิมพ์เมื่อปี สองพันสิบหก ค่ะ งานวิจัยนี้นะคะเป็นงานวิจัยที่นำเอางานวิจัยทั่วโลกมากกว่า ยี่สิบ งานวิจัย และครอบคลุมอาสาสมัครถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ รายด้วยกันค่ะ โดยได้ทำการสรุปไว้นะคะว่าเจ้าตัวกระเทียมเนี่ยสามารถที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว โดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดแมคโครฟาจที่จะทำหน้าที่ในการดักจับแอนติเจนและเพิ่มการผลิต T เซลล์และ B เซลล์ในร่างกายของเราค่ะ นอกจากนี้นะคะ เจ้าตัวกระเทียมเนี่ยยังช่วยลดการติดเชื้อที่บริเวณทางเดินหายใจส่วนต้นในผู้ที่เป็นหวัดหรือเป็นไข้หวัดใหญ่ได้ด้วยนะคะ และก็ยังพบอีกนะคะว่าเจ้าตัวกระเทียมเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้จำนวนของเชื้อและระยะเวลาของการติดเชื้อรวมถึงความรุนแรงของอาการเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับงานวิจัยของเพอร์ไซวอนนะคะ ที่เขาได้มีการระบุไว้ว่าการทานกระเทียมเสริมในปริมาณ สองจุดห้าหก กรัมต่อวันเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วัน สามารถที่จะเข้าไปช่วยเสริมการแบ่งตัวของเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้อย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้รับการเสริมด้วยกระเทียมค่ะ สำหรับคุณสมบัติที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะ ถ้าให้พูดคุณสมบัติทั้งหมดของเจ้าตัวกระเทียมเนี่ยวันนี้เวลาอาจจะไม่พอนะคะสำหรับใครที่พอฟังข้อมูลแล้วสนใจอยากจะลองหาเจ้าตัวสารสกัดกระเทียมมาลองรับประทานเพื่อเป็นการเสริมร่างกายของเราเนี่ยแนะนำให้ลองหาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาทำการสกัดกระเทียมออกมาในรูปแบบออยล์และบรรจุเม็ดเพื่อให้ง่ายต่อการรับประทานนะคะ สำหรับการรับประทานค่ะ แนะนำให้รับประทานเป็นหลังอาหารประมาณ สิบห้า ห้าถึงสามสิบ นาที ในมื้อเช้าและมื้อเย็นดูนะคะ แน่นอนค่ะ มีข้อดีก็ต้องมีข้อควรระวังใช่ไหมคะสำหรับข้อควรระวังในการรับประทานเจ้าตัวกระเทียมนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ทานยาในกลุ่มยาละลายลิ่มเลือด หรือกลุ่มยาแอสไพริน หรือคนที่รับประทานผลิตภัณฑ์ที่มีผลต่อการจับตัวของเกล็ดเลือดค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ยังไม่แนะนำให้รับประทานค่ะ หรือเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจรับประทานผลิตภัณฑ์ใดๆนั้นนะคะ แนะนำให้ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ แพทย์ประจำตัวหรือเภสัชก่อนเพื่อความปลอดภัยจะดีที่สุดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับสาระน่ารู้ดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับใครนะคะ ถ้าอยากจะลองแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นหรือว่าอยากจะแชร์ความรู้ก็สามารถที่จะแชร์เข้ามาได้ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้ได้เลย หรือใครนะคะอยากจะปรึกษากับทีมเภสัชของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ